ค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวเจิดจ้า โอ้ยเหงาเด้พี่น้องมืดมืดมัว เนี่ยให้ดู ค่ำมืดตึ๊ดตือฝนตกลิน ค่ำมืดตึ๊ดตือฝนตกลินพระอินทร์นอนหลับ นางฟ้าไปไหนสงสัยไปผับ นางฟ้าไปผับ นอนหลับ ไม่สนิท ก็คือเรา สวยไหมคะ สวยด้วยเนาะ นี่ไงได้รับมาวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณน้องมากค่ะ แคสตัสเราก็มีไม่เคยออกดอกสักที ทำยังไงจะออกดอก ต้นมะกรูดเราก็โตแล้วนะคะ เนี่ย ตรงข้างในมีสองต้น สวยงาม เขาเรียกอะไรเนี่ย พวงเศรษฐีเหรอ พวงเศรษฐีก็สวยงาม แต่เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเขา ไม่น่าจะชอบอยู่ข้างในเด้ มักอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกดอกตูมงามกว่านี้อีก อันนี้เริ่มจะกีบบานออกบ่งาม บ่งามคืออยู่อันอยู่ข้างนอก เนี่ยอันข้างนอกสวยฝ่า พริกเราก็มี ฉีดไอฮอร์โมนไข่ ฉีดฮอร์โมนไข่สงสัยสิรอดอยู่ดอกใบดกหนา เพียจับเอาฮอร์โมนมาฉีด พริกพันธุ์ของฝรั่งดอกบ่แม่นของไทย คล้ายๆไม้ประดับ นี่เรารักตัวนี้อย่างมากเลย ขอให้รอดเด้อคุณพระคุณเจ้า นั่งแย่งนั่งส้มแล้วบาดทีนี้ เพิ่งใส่กระถาง ผู้ใดนั่น ไผล่ะนั่นน่ะ ซอก มึงเฮ็ดหยัง เสียงหมาจอกเห่าพุ่น นั่นหมาจอกเห่าวุ้ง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  เขามาผิงไฟมา ผิงไฟข้างในเร็วๆ สิไปไสอีก แม่เขาข้างในเนี่ย จืนแชะ เบิ่ง มีแต่ฮอยตีนหมา You always, always make the mommy floor dirty. โอ้ย นั่งลง Sit now. พวก เอาแต่ฮอยตีนมาใส่พื้นแม่น่ะ เห็นบ่น่ะ ตลอดเลย มีแต่ฮอยตีนบักซอกเด้อพี่น้อง เพี้ย เพี้ย ฮอยตีนหมา ฮอยตีนหมาแม่นบ่ บ่ต้องเลย เพี้ย นี่แต่ฮอยตีนหมา พวก เฮ็ดจั่งใดสิสะอาด บ้านช่องห้องหับ เช็ดถูคู่มื้อ แม่นบ่ โตการโตสำคัญล่ะเนี่ย บาดเหยียบอันขี้ดินแล้วก็แล่นเข้าไปอยู่ไอ้ห้องไอ้ฟรอนต์รูม ห้องไหมพรม พื้นไหมพรม แล้วก็เอาตีนไปเหยียบย่ำ ผู้ใดเป็นคนทำความสะอาด Sit down ผู้ใดทำความสะอาด มานั่งผิงไฟพี่ มึงพี่มา ใส่อันผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวอันอยู่ไสล่ะ บ่แม่นผ้าเช็ดตัวดอก ผ้าขนหนูเก่า ผ้าขนหนูเก่า เอาเนี่ย มานั่งเนี่ย พุ้นนะ ขี้ฝุ่นดำปื้อๆ นั่งลง นั่งลง พุ้น <laughs> ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูมีแต่ฮอยตีนบักซอกนั่นล่ะ สกปรกที่สุดเลย บ้านสกปรก แม่บ่ได้ทำความสะอาดมื้อนี้ แม่ไปทำสวน แม่นบ่ นั่น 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 นั่งผิงไฟนั่นน่ะ นอนลง โอ้ เจ้าความปานหมา เอ้ย เว้าแล้วก็สิเว้าให้ฟัง มื้อคืนนี่เบิ่งเลข เบิ่งเลขอยู่นี่ละเห็น เอาไปนอนฝัน ฝันว่าเลขมันออก ใบนี้ละมั้ง ใบเก่าใบแรก นี่ นี่ อยู่หม่องนี้นี่ เห็นเลขเมื่อคืนนี่ ว่าเลขออกแล้วเด้อ เลขตัวเจ้าเบิ่งอยู่นี่นั่นล่ะ มันออกแล้ว ว่าซั่นว่าเนี่ย มันสิออก เพิ่นว่าแหม ซื้อไว้ละยัง ว่าซั่นว่า เห็นบ่ คือจั่ง 62 นี่แหม 62 หรือ 67 หรือ 68 ผู้ใดเห็นเป็นเลขอีหยังแน่เนี่ย เนี่ย เขาว่าเลข 8 มันสิอยู่หม่องนี้นี่นะ เมื่อคืนนี่ บัดมื้อนี้มาคือบ่เห็น คือเปลี่ยนแปลง ผู้ใดเห็นเป็นเลขอีหยังแน่นี่ เขาว่าข้อยเห็นเลข 6 เนี่ยเลข 6 อยู่หม่องนี้นี่ เนี่ยเลข 6 อยู่หม่องนี้ เลข 6 หรือเลข 8 62 63 เออ นี่ล่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วว่าจำบ่ได้ว่าเขาว่าเลขอีหยัง คิดจั่งใดก็คิดบ่ออก ผู้ใดเห็นเป็นเลขอีหยังนั่นนี่ เลข 62 บ่ 62 หรือ 69 เนี่ย แต่ว่า 6 นี่แม่นแท้แน่นอน ข้อยว่า 6 แท้ๆ แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่า 6 อีหยัง ต้องเอาออกไกลๆ เนี่ย ขอเพิ่น ก็ขอจุดธูปบอกขอเพิ่นมื้อคืนนี่ นี่ล่ะ ใบนี้ล่ะ ใบอื่นก็บ่มี ใบที่ออก 40 น่ะก็ตัวนี้เด้ สี่ฮู สี่ฮู 40 ข้อยก็ลงโพสต์อยู่ ใบแรก เอ้ย ใบยอดเพิ่น ตอนเพิ่นม่วนๆ น่ะ ข้อยเปิดพื้อออกเบิ่งอยู่ เขาว่าเลข 0 เลข 0 อันมีสี่ เป็นกลมๆ มีสี่ฮู ข้อยก็ว่า แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ซื้อดอก บุญวาสนาข้อยบ่มี เนี่ย ใบเนี่ยออกสี่ฮู งวดออก 40 เด้อจ้ะ งวดออก 40 น่ะ ข้อยบ่ได้สแต็กนำเพิ่นดอก เซ็งเจ้าของซื้อเลข เห็นอยู่ก็บ่เคยได้ บ่เคยโดนนำเขาจักเทื่อ อันนี้ใบต้นชำใหม่จ้ะ เอามาชำใหม่ ต้นเก่าตัด ตัดเคิ่ง ตัดเคิ่ง แล้วสิชำใหม่ เขาขายแพงเท่าใดต้นอันนี้ บ่ธรรมดา แล้วก็เห็นเขาโพสต์ขายอยู่อัน ในไอ้มาร์เก็ตเพลสนั่นน่ะ มาร์เก็ตเพลสน่ะ เขาขาย 20 30 พุ้นเด้ ต้นน้อยๆ ส่ำนี่ เนี่ย ข้อยขอเลขหลายเทื่อแล้ว มันออกให้หลายเทื่อแล้ว แต่ข้อยบ่จำซื่อๆ นี่ ข้อยคิดเสียดายตั้งแต่ตัวนี้ล่ะ 4 ฮู 4 ฮู 40 นี่นะ ข้อยเหลือใจ มันนั่งอันกำปั้นทุบดินอยู่อันมื้อเลขออก นี่ละ งวดนี้นั่นเพิ่นบอกแล้ว เมื่อคืนข้อยไปฝันแล้ว แต่ว่าข้อยจำบ่ได้ ข้อยจำบ่ได้อีหลี ใส่ละใบใดล่ะ ใบนี้ ใบนี้บ่ เอา บ่แม่น ใบใดล่ะ จำบ่ได้ คือจั่งมีบ่หลายใบนะ บางหันนี่ โอ้ ใบนี้ ใบนี้ ใบที่แรกเพิ่นเลย ใบแรกเลยเนี่ย นี่เด้อ ผู้ใดเห็นเลขใดเนี่ย น่ะ กลับมาก็ยังเห็นเลข 6 อยู่ 62 มื้อแลงก็ไปฝันใหม่ เขียนแล้วไปฝัน เขียนแล้วไปเสี่ยง ไปเสี่ยงหัวนอนเด้อ เสี่ยงหัวนอนแล้วไปขอเพิ่นว่าเพิ่นสิบอกเลขอีหยัง มันเป็นตัวใดเนี่ย ไปๆ มาๆ ก็คือเปลี่ยน เขาให้อีหลีเด้อ สิว่าบ่บอก หาว่าข้อยตั๋ว ข้อยเห็นตัวนี้เป็นพยานแล้วเนี่ย 4 ฮู 40 เนี่ย เออ เบิ่งเอาโลด สิหาว่าตั๋ว ขนาดกระถางนี่ อัน 38 นั่นก็ยังออกให้ กระถางใหญ่เนี่ย ดอกสนแปดดอก ดอกไอ้เขียวๆ เนี่ย สามดอก เมื่อก่อนมันมีสามดอก ตอนนี้มันออกลูกแล้ว มันออก 83 นั่นน่ะ มันออกให้อีหลีเด้ ข้อยยังนั่งพิจารณาอยู่ ข้อยว่าข้อยสิซื้อดีบ่ดีวะ ดอกสนเนี่ยแปดดอก ดอกเขียวนี่สามดอก ตอนข้อยเอามาใส่ ตอนนี้เขาออกลูก ออกลูก มันอยู่ในร่ม มันบ่ค่อยมักร่ม ข้อยคิดว่านะ ออกลูกสามดอก ออกลูกหนึ่ง สอง สาม ลูกสาม แม่สาม ดอกสนแปด พวงมหาเศรษฐี มหาเศรษฐินีใหญ่ ออกดอกเต็มบานเลยปีเนี่ย เพีย พวงเศรษฐี ออกดอกตรึม ตัวนี้ก็ออกลูกค่ะ แคคตัส แคคตัสออกลูก ออกลูกอีกแล้ว ลูกหนึ่ง ลูกสอง ออกแต่ลูก บ่เคยออกดอกให้ชื่นชม ออกแต่ทีแรกๆ ปีแรกๆ ที่เอามาออกอยู่ สองลูก สาม สี่ ดอกน้อยๆ ลูกน้อยๆ กำลังออก ห้าลูก นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกน้อยๆ ออกลูกดีดี ได้ลูกตั้งหลายลูกแล้ว จะเอาไปทิ้งไสแน่ เอาขึ้น คันว่าเอาขึ้นไปไว้ห้องบนกะหนูเจาะ หนูกิน ใส่เบิ่งสิเบิ่งลูกนี่ นั่นก็ต้นเดียวกัน อันนี้ก็ต้นลูก ต้นแม่ยังตายไปไส ต้นแม่ จำบ่ได้ หนึ่งลูก สองลูก สาม สี่ลูก หนึ่ง สอง สาม ออก เขาสิออกตามเหลี่ยม เขามีห้าเหลี่ยม มีห้าเหลี่ยม ออกตามเหลี่ยม สอง ตัวนี้ก็ ตัวนี้บ่ได้ออก สาม ดินบ่เหมาะสม ใส่ดินธรรมชาติธรรมดา ดินเขาต้องเป็นดินไอ้หินภูเขาไฟหน่อยๆ ก้อนกรวดผสม หลายลูกอยู่ จักไปไสเบิด อันนี้เก็บไว้ บ่ยาก เดี๋ยวเขาก็ออกลูกแล้วเราก็ขยายพันธุ์เอา ขยายพันธุ์เอา บ่ยาก บ่ยากเลย แต่ว่าแพงเด้อค่ะเด้อ เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เขาขายอยู่ในช็อปแพง กี่เม็ดเอง 5 ปอนด์ บ่คันได้เพาะอยู่ ซื้อมาตั้งแต่ที่ไปเที่ยวทะเลพู้น เหงา อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว เนี่ย ไปเคิ่งขวดแล้วไวน์ก็ได้ ให้ได้แหน่ เห็นว่าก็ได้ เลข 6 ยังอยู่เด้อค่ะเด้อ 60 หรือเปล่า อันนี้เป็นเลข 8 หรือเลข 0 เนี่ย อันนี้เป็น 6 เมื่อคืนเราก็เห็นเลข 4 เลข 4 นำหน้า เมื่อคืนเห็น 438 มันเห็นเมื่อคืนเนี่ย 438 ว่าซั่นว่า อันนี้จักเขาเอิ้นต้นอิหยังดอก ถ้าเป็นเมืองไทยก็ไม้มงคลนั่นแหล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ใบเพิ่นนี่สิงามเงาเหลื่อม เพิ่นเป็นพืชปลูกในบ้าน พืชซอยกรองอากาศว่าซั่นว่า จักแม่นข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เว้าไปตามเจ้าของคิดล่ะว่า เป็นพืชกรองอากาศ ให้คาร์บอนไดออกไซด์ หาเลข หานำใบไม้ใบไหลแถวนี้ล่ะ เลขมันมักล็อกเนาะ